ก็จะเป็นโชว์เปิดวงของพวกเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่ออม
ก็จะมี 2 ผลงานเพลงนะคะ เพลงแรกก็จะเป็นเพลงกระแสนั่นเองค่ะขับร้องโดยพี่เดียค่ะ แล้วก็
ครับ
เพลงที่2นะคะก็จะเป็นเพลงทุ่งลุยลายขับร้องโดยน้องมิวสิกนั่นเองค่ะ
ก็เป็นผลงานเพลงที่ไพเราะแล้วก็สนุกสนานมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
และช่วงต่อไปผลงานเพลงเนี่ยเราได้เตรียมอะไรมาบ้างคะพี่ออม
ค่ะสำหรับช่วงถัดไปนะคะก็จะมี 2 ผลงานเพลงค่ะ เพลงแรกนะคะก็จะเป็นเพลงยื้อนั่นเองค่ะ
อ่า
เพลงยื้อเนี่ย ถือว่าเป็นเพลงที่เพิ่งมีกระแสมาเพราะว่าเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์สัปเหร่อด้วย
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้เนี่ยแอบเล่น TikTok ยังได้เพลงได้ยินเพลงขึ้นฟีดอยู่เลยค่ะพี่ออมก็เป็นดังมากๆเลยนะครับ
ก็ยังเป็นกระแสอยู่นะคะ
ใช่แล้วครับและอีกผลงานเพลงนะครับนั่นก็คือผลงานเพลงรู้แล้วรู้แล้วโดยเพลงนี้เนี่ยเราได้ใช้ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่7ปีการศึกษา 2566 ครับและเราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองมาด้วยครับพี่ออม
ใช่แล้ว
ก็ในวันนี้เนี่ยก็จะขับร้องโดยน้องออยเช่นเคยนะครับและถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วนะครับก็ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยจะได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
มองเจ้าในตอนที่เฮาทั้งสองยังอยู่ แต่มือนี้บ่ฮู้เป็นมือสุดท้าย หรือบ่ เวลาล่วงเลยผ่านฟันฝ่าชีวิตห่วมหวังตั้งก่อน เหนื่อยหรือว่ายามท้อก็ยังมีเจ้า ยื้อเอาไว้ซ้ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลังสิลาไกล ใจ สิขา ความเยือกเย็นกลืนใจคนมัวเบากำลังหวาดกลัวอีหยัง ยันต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ยันต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์ แลกชีวิตคงบ่สำคัญทำมันสิยื้อเจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อ บ่ได้ ยื้อเอาไว้ซ้ำใดบ่อาจหยุดเข็มของนาฬิกา เบิ่งสายตาเจ้ากะฮู้ว่ากำลังสิลาไกล ใจ สิขาด ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวเบากำลังหวาดกลัวอีหยัง ยังต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ยังต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญทำมันสิยื้อเจ้าไว้ ความเยือกเย็นกลืนใจคุณมัวเบากำลังหวาดกลัวอีหยัง ยังต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไปโดยบ่มีเจ้า ยังต้องกลายเป็นคนถูกลืมกลัวน้ำตาซึมไปจนนิรันดร์แลกชีวิตคงบ่สำคัญถ้ามันสิยื้อ เจ้าไว้ สุดท้ายก็ยื้อ บ่ได ขอบคุณครับ